ดีค่ะทุกคน
ดีครับ
วันนี้ก็อยู่ช่อง MO SMILE นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เราได้นี่เลย คืออะไร มันคือหม่าล่าแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็มาม่าแล้วก็ผักกระถินนั่นเอง เราจะมากินกับข้าวนะคะ วันนี้ มาทุกคนเราก็จะมากินกับข้าวกินกันเลย อันนี้เนื้อหมูล้วน
นี่ทุกคนเผ็ด อ๋อ อืม ไม่ได้กินนานอร่อยมาก อืม อืม
แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยเผ็ดนะพี่นนท์ เผ็ดไหม
อืมอืม ก็พอดีนะ
เขาขายทุกวันไหมอ่ะ
เพิ่งกลับมาทำใหม่อ่ะ อืมมาม่ามาล่า
หนูลืมเอาช้อนส้อมมาให้
อืม ชิมดู อืม
อร่อยมากทุกคน กินกับผักกระถินก็คือ ก็เข้าอยู่นะ
อืม
กินกับผมตัวเอง แปลกไหมทุกคน หม่าล่ากินกับข้าว ชอบเหรอ อร่อย
อืม
เอามาไม่นะ มา
อืม อืม
หนูลืมเอาช้อนส้อมมา
ไม่เป็นไร เอาเลย
อันนี้คือมาม่า
ว่าจะทำกินเองอยู่แต่ไม่มีเวลาทำ เลยซื้อเขามา ซื้อแถวบ้านมา
อร่อย
อืม
อันนี้จะเป็นแบบ มาม่ารส สุกี้ทุกคน เสร็จแล้วผักมาน้อย เรากินโชว์นี้ไหนอะเนี่ยอยู่ด้านล่างอันเนี้ย
อ่ะถึงแล้วเธอกินอ่ะ
กินโชว์พร้อมกัน
มา
หนึ่งสองสาม
อืม อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก กินกับผักกระถินแล้วก็ข้าวแล้วทุกคน คือเวลาเคี้ยวตัวนี้มันก็จะหนึบๆแล้วก็จะเหนียวๆนะทุกคนแล้วก็แบบ มันก็จะแบบ เคี้ยวยากนิดนึง หอมมาก ปกติไม่กินหม่าล่ากับข้าวนะทุกคน กินไม่เป็น แต่ตอนนี้กินเป็นละอร่อย อร่อย
อร่อยมาก อืมไก่จ้อหมาล่า อืมเข้ากันอยู่นะทุกคน
กินโชว์หน้ากล้องหน่อยสิ
เอา ถูกต้องถูกต้อง
พี่ไม่กินโชว์หน้ากล้องหรอ
อืม
พี่น่าจะซื้อนั่นมาหลายๆชิ้นอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยเอ๊ะ ที่มันมีออก
หมดแล้วแค่นั้นแหละ
เห็ดอ่ะ เอ้ยลูกชิ้นนะทุกคน
อืม
แล้วก็จะกรอบๆ เรื่องคนเดียว
แต่จบแต่จบ อืม อร่อยมากเลยทุกคน เผ็ดด้วย
แต่อันนี้จะออกเค็มๆอะ
คือใส่น้ำเยอะบอก
แล้วก็น้ำมันแห้งด้วย เลยเค็ม ไม่มีที่วางข้าว
อ๋อ เริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้ว
พี่ไม่ซื้อน้ำแข็งมา
เราเจอมาดิ อืม
นี่โรคไตถามหาเลย
โอ้เผ็ด
หมดเกลี้ยง
เริ่มเผ็ดแล้วทุกคนเริ่มจะสู้ไม่ไหวแล้วเผ็ดมาก ปกติผมเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยได้มากอะ อืม
อันนี้ผักกระถินนะทุกคน ยอดกระถิน
ผลไม้
นี่นะพี่กินนะอิ่มแล้ว
ไม่ไหวแล้วช่วยหน่อย
หนูอิ่มแล้ว
เผ็ด
กินให้หมดเหลือ
เออกินให้หมด เดี๋ยวเขาช่วยเรากินครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอเค
อืม อืม
อร่อยมากครับ เหลือมาม่านิดนึง หิวน้ำอ่ะ เลี่ยนอ่ะ
อืมอืมเผ็ดมาก ตัวน้ำมันอะไรทุกคนกินน้ำก่อน
หิวน้ำอ่ะพี่
เดี๋ยวจะฮะ
อ่ะคุณผู้ชม หมดอ่ะทุกคนเหลือลูกชิ้น คืออิ่มมาก อิ่ม ผักกระถินติดปากทุกคน วันนั้นหนูให้พี่ล้างจานพี่ก็ไม่ได้ล้าง บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สุดยอดเลยทุกคนอิ่มค่ะ พี่นนท์ จับลูกนอนเสือ มันอยากกลับ มันอยากกลับ จับลูกเราเสือ
ไปลูกไป จ๋าเอ๋ จ๋าเอ๋ โอ้ย เผ็ดจัง เผ็ดจังเลย เออ
ทุกคน อิ่มมากค่ะ
อะไร ยิ้มอะไร ฮะ ฮะ อะไร
อิ่มมากทุกคน
ยิ้มอะไร ยิ้มอะไรลูก ยิ้มอะไร ฮะ ยิ้มอะไรคะ เอ๊ะ ฮะ อะไรลูก อะไรคะ ยิ้มอะไร ฮะ ยิ้มอะไร
ก็อิ่มแล้วนะคะทุกคน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ